ในโลกที่แบบทุกอย่างมันวุ่นวาย ทุกคนรู้จักกันแค่ผิวเผินเนี่ย การมี Circle แบบนี้มันจะทำให้เรามีความสัมพันธ์ต่อมนุษย์ด้วยกันมากขึ้น การที่เราได้ฟังเขาอธิบายถึงชีวิตนั้นๆเราจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราเห็นมันไม่เหมือนสิ่งที่มันเป็นจริง แล้ว Circle มันไม่ใช่ coaching นะคะ มันไม่ใช่ coaching circle มันเป็น sharing circle เพราะฉะนั้น Women's Circle ที่เมย์อยากจะจัดก็คือ safe space ที่อยากชวนเพื่อนๆให้ได้มาทำความรู้จักกัน มาให้กำลังใจกันเนาะ มารับฟัง มาแบ่งปันความฝัน มาเป็นที่ปรึกษา มาเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันและกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MSHAPPYDIET ช่องที่จะชวนให้ทุกคนมีความสุขในการดูแลตัวเองในทุกๆวันนะคะ แล้ววันนี้เมย์ก็อยากจะมาพูดถึง topic ของ Women's Circle เป็น topic ที่เมย์รู้สึกหลงใหล passionate มากเลย แล้วก็อยากมาเล่าถึง Women's Circle เพราะว่าปีนี้นะคะเมย์ตั้งใจจะจัด Women's Circle อย่างน้อยเดือนละครั้งค่ะ หลายคนก็ยังไม่เข้าใจหรือยังไม่รู้จักว่า Women's Circle คืออะไรก็เลยขออนุญาตมาใช้ episode นี้อธิบายดูดีกว่าว่า Women's Circle คืออะไร จริงๆ Women's Circle ก็คือตามชื่อเลยเนาะเป็นวงที่ชวนผู้หญิงมานั่งคุยกัน สมัยนี้แม้ว่าหลายๆคนหาเพื่อนจะว่าง่ายก็ง่ายจะยากก็ยากเนอะเพราะมีโซเชียลมีเดียหลายๆครั้งคือแค่คอมเมนต์คุยกัน ดี เอ็ม กันก็คือเรามีเพื่อนทางออนไลน์กันแล้วค่ะ แล้วจากประสบการณ์ก็คือเวลาที่แบบเมย์ไปพวกอีเวนต์อ่ะอาจจะเป็นเพราะมันเป็นอีเวนต์ด้วยมั้งคะเวลา influ มาเจอกันหรือว่าเวลาคนมาเจอกันหรือในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยส่วนมาก conversation ที่เราจะมีในวงสนทนามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบตื้นมากๆเลยอ่ะแบบเป็นยังไงบ้างทำงานอะไรอยู่กินข้าวที่ไหนดีตอนนี้มีหนังอะไรดูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเมย์เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนะมันมีความลึกมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะโดยเฉพาะแบบผู้หญิงเนี่ยจริงๆเมย์ว่าด้วยสังคมด้วยมั้งอาจจะเป็นสังคมที่เมย์โตมาก็ได้ในสังคมไทยเนี่ยผู้หญิงมักจะโตมาด้วยคำว่าควรต้องอย่างงู้นอย่างนี้มี expectation อะไรต่างๆมากมายซึ่งหลายๆครั้งอ่ะเราไม่เคยถูกสอนหรือว่าไม่ได้มีพื้นที่ให้เราได้มาพูดความในใจกันเลยแม้บางทีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวเลยเนาะครอบครัวความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเราอาจจะไม่ใช่ safe space ที่ให้เราสามารถพูดความในใจหรือว่าความรู้สึกลึกๆความฝันที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์อยากจะสร้าง safe space อันนึงให้ผู้หญิงที่พร้อมจะเปิดใจเปิดกว้างรับฟังแล้วก็มาให้กำลังใจให้พลังงานดีๆแก่กันเนี่ยมีพื้นที่ในการได้มาพบเจอกันได้มาทำความรู้จักกันได้มาแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็มารับพลังงานกำลังใจดีๆนั่นเองค่ะ จริงๆ Women's Circle เนี่ยมันมีมายาวนานมากในประวัติศาสตร์โลกเลยนะคะตาม civilization ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นทางแบบอเมริกาใต้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทางออสเตรเลียทางชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้หญิงเนี่ยแหละบางที่มันจะเรียกว่า red tent บางที่เขาจะแบบรวมตัวกันในคืนพระจันทร์เต็มดวง สมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนมาพร้อมกัน แล้วในช่วงเวลาที่ผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่ผู้หญิงสามารถมาแลกเปลี่ยน wisdom ความคิดความรู้สึกนึกคิดอะไรได้ แล้วผ่าน Women's Circle เนี่ยแหละค่ะที่มันทำให้ความรู้ต่างๆ หรือว่า story ต่างๆ มันถูกเล่าผ่านรุ่นสู่รุ่นมา ความรู้เรื่องร่างกาย ด้านการดูแลจิตใจ การเยียวยาร่างกายอะไรเงี้ยมันก็เล่าผ่านกันมาผ่านพวก Women's Circle เหล่านี้เนาะแต่ Women's Circle มันก็ได้ค่อยๆแบบหายไปตามการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการของโลกแหละ โดยเฉพาะสมัยนี้เนาะที่มีเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย ลองสังเกตดูก็ได้ค่ะว่า แทนที่เราจะโทรไปคุยกับเพื่อนเป็นช่วงเหมือนสมัยเราเด็กอะไรเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นการเท็กซ์หรือว่า ไลน์ ส่งอีโมจิหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็จริงๆมันมันต่างเนาะต่างกับเวลาเราได้มาพูดคุยต่อหน้าค่ะ human touch อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความเร่งรีบสมัยเนี้ยคนก็ไม่ค่อยได้มีเวลามานั่งคุยถึงเรื่องความคิดความเป็นอยู่ของชีวิตมากสักเท่าไหร่อย่างที่บอกเนาะหลายๆครั้งอาจจะเป็นแค่แบบกลุ่มกลุ่มตัวเองก็ได้มั้งไม่รู้ แต่ว่ามีเพื่อนน้อยคนมากๆที่สามารถแบบ deep talk กับเขาได้จริงๆอะจริงๆหลายคนอาจจะอยาก deep talk ก็ได้แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงคุยเรื่องอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกครั้งที่เวลาเมย์เจอเพื่อนเหล่านี้ที่เราสามารถเปิดใจคุยเรื่องแบบ deep talk เรื่องความคิดเรื่องความเป็นอยู่ได้แบบจริงๆเนาะมันก็ทำให้แบบจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาก็ตามเราจะแบบกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่เบา fulfill แล้วก็เติมเต็มมากกว่าการไป chit chat แบบ small talk อะทุกคน ซึ่งเมย์เชื่อว่าไม่ใช่ทุกคนมีเพื่อนที่จะสามารถคุย deep talk ได้ เมย์ก็เลยอยากจัด Women's Circle ขึ้นมาค่ะ ซึ่ง Women's Circle เนี่ยจริงๆ เดี๋ยวนี้มันก็จัดกันหลายที่ทั่วโลกอะเนาะแล้วก็ธีมของ Women's Circle เนี่ยก็แล้วแต่เลยค่ะว่าอยากจะคุยเรื่องอะไรก็ได้ บางคนอาจจะมาคุยถึงเรื่องเป้าหมายในชีวิต บางคนอาจจะมาคุยเรื่อง self care บางคนอาจจะมาคุยเรื่องสุขภาพ ซึ่งสิ่งที่เมย์ตั้งใจจะจัดอะก็คือปีที่แล้วค่ะเมย์มีจัด Self Love Club เดือนละครั้งเนาะของ Plantogenic เนี่ยแต่ว่าปีที่แล้วมันจะเปลี่ยนธีมแบบ random มากๆเลยมีตั้งแต่การดูดวงผ่านดวงดาว การดูตัวเองผ่านอายุรเวทการออกกำลังกายนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้เมย์ตั้งใจจะมี pattern มากขึ้น ก็คือส่วนตัวเนี่ยเมย์เรียนแบบ movement เยอะมากเลยนะ พวก somatic embodiment pilates yoga คือเมย์ก็จะแบบเริ่ม session ด้วยการแชร์ practice ที่เมย์ทำทุกๆเช้าอ่ะ ถ้าเกิดใครติดตาม ไอ จี ใน story เมย์จะชอบลงว่าทุกเช้าเนี่ยเมย์จะมี movement ที่เมย์ชอบทำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนี่ยเมย์ก็จะไปแชร์เนาะในคลาสใน session แล้วหลังจากนั้นก็จะต่อด้วย Women's Circle ตามธีมต่างๆอะค่ะ อย่างเดือนสองเนี่ยกุมภาเนี่ยค่ะเราก็จะทำธีม Cycle Syncing พูดถึงเรื่องประจำเดือนกัน เพราะเมย์เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือยังมีความสงสัยงงงวยกับประจำเดือนตัวเองอยู่ว่าตกลงมันคืออะไร เคยได้ยิน Cycle Syncing ไหมว่า phase นี้ของประจำเดือนเราควรจะกินอาหารแบบนี้ทำงานแบบนี้ออกกำลังกายแบบนี้สังสรรค์แบบนี้อะไรเงี้ยก็คือเมย์เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักร่างกายของตัวเองดีขนาดนั้นธีมของ Women's Circle อันแรกก็คือจะเป็นเรื่องแบบเนี่ย Cycle Syncing หรือประจำเดือน เดือนที่สองก็คือเดือนมิถุนาเนี่ยค่ะเมย์ก็จะจัดเป็นธีมแบบชวนทุกคนมาหาแบบ strength ของตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วมัน creative ได้หลายอย่างมาก ใครสนใจเรื่อง Women's Circle อยากให้เมย์จัด Women's Circle ธีมไหน issue อะไรคือคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ อย่างปีที่แล้วเมย์ก็เคยจัดครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง body image เพราะว่าเมืองไทยชอบผู้หญิงสวยผอมขาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเมย์เชื่อว่าหลายคนอ่ะกว่าจะโตมาถึงปัจจุบันเนี่ยต้องต้องมีปัญหาแบบเอ่อ self conscious ไม่มั่นใจกับหุ่นรูปร่างหน้าตาสิวอะไรของตัวเองเงี้ยแล้วก็จะมาจับวงจับเข่าคุยกันนะคะ คือจริงๆไม่ต้องรอมาของเมย์ก็ได้ทุกคนใครอยากจะชวนเพื่อนพี่น้องเนี่ยมาจัด Women's Circle ก็ได้ Women's Circle คือจัดง่ายมากจริงๆไม่ต้อง Woman ก็ได้แค่มาจัด Circle Deep Talk ก็ได้ค่ะแต่ว่าพอดีเมย์ทำ MSHAPPYDIET เนาะแล้วก็อยากทำงานกับผู้หญิงมาตั้งสิบปีแล้วอะเมย์ชอบเรื่อง Women Empowerment ก็เลยจะทำ Women's Circle แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจัด Circle เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวเมย์เล่าวิธีการจัดง่ายๆเนาะอย่างแรกเลยค่ะมันต้องมีกฎการทำ Circle ให้ดีเนี่ยหนึ่งเนาะเราต้องบอกทุกคนแล้วเราก็ต้องรับปากตัวเองนะว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นใน Circle เนี่ยเป็น confidentiality หรือว่าทุกอย่างที่มันอยู่ในวงก็คือต้องเป็นความลับเราจะไม่เอาไปบอกคนนอกวงถ้าเกิดจะเล่าอะไรเงี้ยก็คือเล่าแค่แบบบทเรียนรู้หรืออะไรเงี้ยแต่เราไม่ควรเล่าเรื่องเพื่อนไม่ไม่ควร mention ชื่อเด็ดขาดสิ่งที่จะทำให้ Circle มันแบบคงอยู่และมีคนกลับมาเนาะก็คือต้องทำให้มันเป็น safe space ต้องทำให้มันเป็นที่ที่คนพร้อมที่จะมาเปิดใจมาแชร์จริงๆเพราะฉะนั้นอันแรกก็คือต้องเก็บทุกอย่างเป็นความลับอันที่สองก็คือความเท่าเทียมการที่เรานั่งเป็นวงกลมก็คือมันไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าใครเมย์เป็นคน host ไม่ได้แปลว่าเมย์มีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นเนาะนั่งเป็นวงกลมทุกคนเท่ากันค่ะและ energy มันจะได้ไหลแบบนี้อันที่สามก็คือต้องมี respect หรือว่าการเคารพผู้ฟังผู้พูดต้องมีมารยาทในการฟังที่ดีควรจะมีเวลาพูดให้แต่ละคนเท่ากันไม่ใช่บางคนชอบแชร์มากจนคนอื่นไม่ได้พูดอะไรเงี้ยเวลาจัด circle มันก็จะมีเวลาที่ชัดเจนเลยว่ามีคนละห้านาทีนะคะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการแบบเตือนเขาว่าจะหมดเวลาแล้วอะไรเงี้ยแล้วบางคนพูดไม่เก่งใช่ไหมไม่ใช่ว่าคนนี้พูดเก่งก็ต้องฟังคนนี้พูดไม่เก่งก็คือจะหยุดฟังเขาไปเลยก็คือไม่ใช่ถ้าเราบอกว่าทุกคนมีเวลาห้านาทีถ้าเขาพูดไปแค่สองนาทีอีกสามนาทีก็ยังเป็นเวลาของเขาเราควรจะมาฝึกอยู่กับความเงียบเนอะว่าถึงแม้เขาจะไม่พูดอะเราก็ยังอยู่เพื่อ support เขาอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ non judgment ก็คือไม่ว่าใครจะพูดอะไรมาเราอย่าไปตัดสินประสบการณ์และคำพูดของเขานะคะแล้ว circle มันไม่ใช่ coaching นะคะมันไม่ใช่ coaching circle มันเป็น sharing circle เพราะฉะนั้นใครพูดอะไรมาเรามีแค่รับฟังบางทีคนแค่ต้องการรับฟังแต่หลายๆคนอะชอบไปให้คำแนะนำเขาโดยที่เขาอาจจะไม่ได้อยากได้ก็ได้คือถ้าเขาไม่ได้ขอคำแนะนำจากเราอะเราไม่ควรจะไปให้คำแนะนำเขานะทุกคนก็คือแค่รับฟังอย่างเดียวค่ะ สุดท้ายนี้เนาะจริงๆแล้วเมย์ก็อยากให้เมืองไทยมีแบบ Deep Talk Circle Women Circle หรือว่า Men Circle ขึ้นมาเยอะๆเพราะว่าในโลกที่แบบทุกอย่างมันวุ่นวายทุกคนรู้จักกันแค่ผิวเผินเนี่ยการมี Circle แบบนี้มันจะทำให้เรามี connection มากขึ้นนะคะ connection หมายถึงว่ามีความสัมพันธ์ต่อมนุษย์ด้วยกันมากขึ้นเราจะเข้าใจโลกมากขึ้นมี empathy หรือว่ามีเมตตาต่อคนอื่นมากขึ้นแล้วเราก็จะฝึกว่าเราจะไม่ไปตัดสินใครเพราะว่า การที่เราได้ฟังเขาอธิบายถึงชีวิตนั้นๆเราจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราเห็นมันไม่เหมือนสิ่งที่มันเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วประโยชน์ก็คือจริงๆแล้วการที่เรามานั่งฟังเนี่ยแหละมันเป็นการให้กำลังใจกันโดยที่ไม่รู้ตัวเนาะในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างมันมีการแข่งขันสูงมากการที่เรามีเพื่อนใหม่ที่จริงใจเปิดใจมาให้กำลังใจกันเนี่ยแม้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยโดยเฉพาะผู้หญิงด้วยกันเนี่ยที่แบบเคยได้ยินไหม frenemies อะถึงแม้เราจะมีเพื่อนสนิทเยอะแต่บางทีมันก็เป็นเพื่อนสนิทที่แบบรักกันจริงปะเนี่ยหรือว่าแบบแทนที่เราจะแบบดีใจกันจริงๆบางทีมันก็จะมี vibe ที่แบบพูดไม่ถูกสิมันแบบ เออ พูดยากแต่เวลาเราจัด circle อะไรแบบนี้ค่ะส่วนมากจากประสบการณ์เนาะเราก็จะได้เจอเพื่อนๆผู้หญิงด้วยกันที่แบบเปิดใจพร้อม support พร้อมให้กำลังใจกันจริงๆมันก็มันก็เป็นอีกหนึ่ง safe space ที่เมย์ว่าถ้าเกิดว่ากรุงเทพหรือเมืองไทยเรามีสิ่งนี้เยอะๆก็น่าจะดีนะคะมันจะช่วยเรื่อง mental health ช่วยลดความเครียดไปในตัวเลยแล้วมันก็อาจจะช่วยให้แบบผู้คนมีความมั่นใจมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆมากขึ้น episode นี้ก็อาจจะแบบฟังแล้วงงๆนิดนึงเนาะว่ามาพูดอะไรแต่ก็เนี่ยค่ะอยากมาอธิบายให้ฟังว่า Women's Circle ที่เมย์จะจัดมันคืออะไรก็คือ Safe Space ที่อยากชวนเพื่อนๆให้ได้มาทำความรู้จักกันมาให้กำลังใจกันเนาะมารับฟังมาแบ่งปันความฝันมาเป็นที่ปรึกษามาเป็น แรงบันดาลใจให้กันและกันและกันค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่ามีอะไรแนะนำอยากให้เมย์ทำ topic ไหนอยากให้จัดอะไรทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เสมอนะคะขอบคุณที่อยู่รับฟังมาจนจบค่ะบ๊ายบาย